สวัสดีครับ Aomsin for fun and variety นะครับ คลิปนี้ไม่ต้องลุ้นครับ <laughs> โอเดนย่าครับผม จับมาจากเซเว่นเป็นเป็นเศษนะครับ หาจับเศษ เพราะว่า ไม่ต้องลุ้นแล้ว เพราะว่าเป็นซองใสแล้วนะ ไม่ต้องลุ้นการ์ดนะครับผม เมื่อก่อนจะเป็นซองทึบเนาะโอเดนย่านะครับห่อละยี่สิบบาท เป็น DragonBall เวอร์ชั่นเด็กนะครับ สมัยที่เราดูแรกๆเลย นินจามูซาชินะครับ เป็น เอ็น เอส นะ เห็นไหม น่าจะเห็นอยู่มั้งนะเป็นหยดน้ำ เอ็น เอส อันนี้ก็เป็น N นะครับ ที่เขาแจกแถมมาจะเป็น เอ็น เอส กับ N นะครับ อันนี้ก็ เอ็น เอส อันนี้ อันนี้ก็เป็น N ธรรมดา จะแถมมาสองใบนะ ใบ N กับใบ เอ็น เอส นะครับ ทุกห่อเลยนะครับ อันนี้เป็นแคปซูลนะ แคปซูล สมัยบูม่าแรงๆ เป็นเด็กวัยรุ่นนะครับยำฉา อันนี้นินจา อันนี้เป็นน่าจะเป็นถ้วยน้ำอมฤตอะไรสักอย่าง ถ้าจำไม่ผิดนะ เคยจำได้ท่านท่านกาลินบนหอคอย อันนี้แอนนินจำอันนี้จำตัวละครตัวนี้ไม่ได้ แต่หน้าคล้ายแม่ของโกหังแอนนิน อันนิน ต้องขอโทษด้วยนะครับ ถ้าจำผิดเนาะ เดี๋ยวไป search หานี่เราไม่ได้ทำทำข้อมูลมาก่อน แกะดูเลยนะครับผม ก็ยังพอพอมีอยู่นะครับ เขาขายมาแล้วสักประมาณเดือนสองเดือนแล้วแหละ บนเซเว่นนะ ไม่ต้องลุ้นแล้วนะครับเอ่อทางทางผู้ขายทางผู้บริษัทผู้ขายเนาะเขาก็จะให้เราสะสม ให้ครบตามจำนวนนะครับ ทั้ง N ธรรมดานะ แล้วก็ เอ็น เอส เอ็น เอส ก็จะเป็นวิบวับนิดหน่อยเนาะให้ครบตามตามแบบที่เขากำหนดมานะสามารถแลกแลกใบพิเศษได้นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลดู ข้อมูลผมไม่แน่นเลยไม่กล้าพูด <laughs> ยังพอมีอยู่นะครับผม